ดีค่ะ วันนี้นะคะ Arisa จะมาให้ดูลูกพลับนะคะ อันนี้เป็นลูกพลับแบบฝาดนะคะ เป็นของคุณพ่อคุณแม่สามีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่อันนี้มันนิ่มๆนะคะ นี่มันเป็นแบบฝาด กินแบบนี้ไม่ได้นะคะ มันฝาดอ่ะ มันติด มันเฝื่อนๆฝาดๆนะคะ ขนาดแบบนี้มันก็ยังฝาดนะคะ กินได้นะทุกคน อันนี้เราก็จะเอาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็เอาไปตากแห้งนะคะ ตากแห้งไว้จนถึงหน้าหนาวนู่นนะคะ เดือนหนึ่ง แล้วก็เอามากินมันก็จะเหนียวๆนะคะ ที่เขาเรียกว่าลูกพลับตากแห้งนั่นเองนะคะ นี่เต็มต้นเลย นี่คุณแม่เก็บไปทำบ้างแล้วนะคะ ใหญ่มาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเก็บกันเนาะ เก็บ เพราะว่าเดี๋ยวนกจะมากินหมดนะคะ ถ้าเราไม่รีบเก็บ ใบเขาจะร่วงหมดนะคะ เขาเรียกว่าอากิ อากิก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เห็นไหม ใหญ่มาก อุ้ย สวย สวยจริงๆ นี่เลยนะคะ แต่มันสะท้อนแสงอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู นี่ก็สะท้อน <laughs> เพราะว่าตอนนี้มัน 5 โมงแล้วนะคะ 5 โมงนิดๆ ด้านนี้น่าจะไม่สะท้อนนะคะ นะคะ นี่ต้นเดียวนะคะ ดกมากๆเลย อันนี้เป็นแบบฝาด นี่ ลูกพลับนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรก็จะมาถ่ายให้ชมอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกพลับนะคะ สวยๆเลย ลูกใหญ่ๆนะคะ นี่